รวม 6 เทคนิคแก้ปัญหาสีเสื้อตก รวมสูตรจากร้านซักรีดที่ร้านซักรีดอาจไม่เคยบอกคุณ หากคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังเจอปัญหาที่แก้ไม่ตก นั่นก็คือเสื้อตัวโปรดของคุณดันถูกสีเสื้อจากผ้าตัวอื่นตกใส่จนเป็นคราบต่างๆ จะหาวิธีแก้อย่างไรก็ไม่หายสักที จะให้ตัดใจยอมทิ้งเสื้อผ้าชุดโปรดก็ทำใจไม่ลง แต่ตอนนี้สบายใจได้ เพราะในวันนี้เรามีวิธีการแก้ไขและทำความสะอาดสีเสื้อผ้าที่ตกใส่ทำให้รอยด่างจากสีเสื้อตกใส่หายไป และเสื้อผ้าก็กลับมาสะอาดเหมือนเดิมมาฝากทุกคนกัน วิธีที่ 1 ใช้ซันไลต์โดยวิธีการทำก็ทำได้ง่ายๆ เพียงคุณผสมซันไลต์โดยแนะนำให้ใช้ซันไลต์สูตรดั้งเดิม ระวังหากใช้สูตรที่เป็นสีฟ้าหรือสีชมพู อาจทำให้เลอะมากกว่าเดิม นำมาผสมร่วมกับผงซักฟอกชนิดซักผ้าขาว ผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็นำผ้าที่สีตกใส่ลงไปแช่ หรืออาจจะใช้วิธีนำส่วนผสมไปป้านในบริเวณที่มีสีตกใส่ แช่ทิ้งเอาไว้ประมาณ1คืน หลังจากนั้นก็นำผ้าที่สีตกใส่ไปซักตามปกติ เพียงเท่านี้ผ้าของคุณก็จะกลับมาเหมือนใหม่ เหมือนกับไม่เคยโดนสีตกใส่มาก่อน 2. ใช้ผงแก้สีตกโดยเฉพาะยี่ห้อ Runaway โดยผงซักผ้ายี่ห้อ Runaway นี้สามารถซื้อได้ที่ B2S ทุกสาขา จะอยู่ในโซนเย็บปักถักร้อย ราคาไม่เกิน 100 บาท วิธีใช้ก็คือให้ผสมผง Runaway กับน้ำร้อน ทิ้งเอาไว้ประมาณ 10 นาที จากนั้นก็นำผ้าที่สีตกใส่ไปขยี้เฉพาะจุดประมาณ 1-2 รอบ จนกว่าคราบสีตกจะหายไป แล้วนำไปซักตากตามปกติ 3. ใช้ไฮเตอร์ น้ำส้มสายชู และผงซักฟอก โดยวิธีการทำก็ทำได้โดยการนำผ้าที่โดนสีตกใส่ไปต้มในน้ำเดือดประมาณ 10 นาที และในระหว่างนั้นก็นำน้ำที่เดือดร้อนๆมาเทใส่อ่างซักผ้า แล้วเติมน้ำส้มสายชูและไฮเตอร์ลงไปผสมจนเข้ากันดี และในขณะที่น้ำยังร้อนอยู่ก็นำผ้าที่ต้มร้อนๆไปแช่ จนกระทั่งน้ำเย็นแล้วขยี้ตรงบริเวณสีตกใส่ เพียงเท่านี้สีก็จะหลุดออกมาเอง วิธีการที่ 4 นำไปต้ม สำหรับวิธีการต้มคือต้มน้ำให้เดือด จากนั้นก็ผสมน้ำส้มสายชูลงไปในน้ำเดือด โดยควรเติมแค่พอให้ได้กลิ่นฉุน ไม่ต้องมากจนเกินไป จากนั้นก็จุ่มผ้าลงไปทั้งตัว หรือเฉพาะบริเวณที่สีตกใส่ก็ได้ แล้วก็นำผ้าที่สีตกใส่ไปซักตามปกติ ข้อควรระวังในจุดนี้คือ ภาชนะที่ใช้ต้มควรเลือกให้พอดี ต้องระวังว่าเมื่อใส่ผ้าไปแล้ว น้ำก็จะล้นออกมาได้ วิธีการที่ 5 ใช้ไฮเตอร์ซักผ้าขาว สำหรับวิธีการทำก็ง่ายๆ คือให้ผสมไฮเตอร์เข้ากับผงซักฟอก และน้ำส้มสายชูเข้าด้วยกัน หลังจากที่ได้ก็นำส่วนผสมไปป้ายบริเวณที่มีสีตกใส่เสื้อผ้า ขยี้เบาๆบริเวณที่สีตกใส่ จากนั้นก็แช่ผ้าทิ้งเอาไว้ประมาณ 15-20 นาที แล้วนำไปซักตากตามปกติ เพียงเท่านี้คราบสีตกใส่ก็จะหายไป 6. เคล็ดลับจากร้านซักรีด เมื่อคุณรู้ว่าผ้าโดนสีตกใส่ให้รีบแยกออกจากตัวอื่นทันที หลังจากนั้นก็ต้มน้ำสะอาดให้เดือด แล้วนำผ้าที่มีรอยสีตกใส่ไปต้ม จนสีค่อยๆซึมออกมา ระหว่างต้มก็คนไปเรื่อยๆ เพื่อให้สีออกมามากที่สุด รอจนกว่าคราบจะจาง เมื่อรู้สึกว่าคราบจางแล้ว ก็นำออกมาแช่ในน้ำเย็นจัด จากนั้นบิดให้หมาด หาภาชนะใส่น้ำพอท่วม นำเกลือแกงมาละลาย 2-3 ฝ่ามือ แล้วก็นำผ้าที่ผ่านน้ำเย็นแล้วมาแช่ทิ้งเอาไว้สักพัก แล้วเทน้ำส้มสายชูใส่จนหมดขวด แล้วก็ขยี้ให้เข้ากันดี ทิ้งเอาไว้ประมาณ 20 นาที เมื่อครบเวลากำหนดก็นำน้ำยาซักผ้าขาวโดยเฉพาะ เช่นไฮเตอร์ 5-6 ฝา ผสมลงไปคลุกเคล้า แช่ทิ้งเอาไว้อีก 10-15 นาที รอดูจนกระทั่งคราบสีตกหลุดลอกออกจนหมด จากนั้นก็นำไปซักตากตามปกติได้เลย